สวัสดีค่ะ โจซีอีสานจ้าสวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้มาขายของจ้ามาขายของ ฮัลโหล แต่ว่าขายบ่ค่อยดี <laughs> วันเสาร์ขายบ่ดีก็เป็นเนาะมาชวนกินอ่า ขนมจีนเขมร <laughs> ขายบ่ได้ก็มาซื้อค่ะ <laughs> มากินขนมจีนเขมรนำกันค่ะพี่น้องมาซิมมึงดู ขนมจีนแซ่บๆมาเด้อมาเด้อมากินนำกัน แซ่บไปเลย เดี๋ยวเอาบวงก็ลืมเอาบวง เดี๋ยวช้อนก่อน กล่องมันแตกค่ะต้องใส่ไหม ไปใส่มา แซ่บแซ่บ ปากโจซีได้ได้รสชาติแล้วนะคะ ตอนนี้รับรสได้แล้ว Hello handsome <laughs> Hello ลูกค้าขายของไปนั่ง ตอนนี้ก็ บ่ายโมงค่ะ You want some papaya salad? <laughs> เดี๋ยวหันเดี๋ยวหนาหันซ้ายหันขวาหายก็ เป็นโจรโมแมนจ้ะลูกค้าค่ะลูกค้าลูกค้ามาทุกทิศทาง อืม แม่ค้าเขาให้อ่ะ ให้ทิชชู่มานะ จะสีลืมมาม่ามาเนี่ย ฮัลโหลยาย ถ้วยนี้ร้อยแปดสิบบาทค่ะ กระปุ่นถ้วยเนี่ย จริงๆกินกินตำบักแตงไปแล้วเนี่ย มีเพื่อนมีลูกค้าฝรั่ง นั่งอยู่ข้างหลัง <laughs> โอ้ย แขนกระปุ่นแขนกระปุ่น ฮัลโหล โอ้ยแซ่บ ไปซื้อมะพร้าวมาสามหน่วย กินน้ำมะพร้าวเบิดไปสองหน่วย <laughs> กินตำบักแตงแล้วมากินข้าวปุ้นนี่ค่ะก็ยังแซ่บคือเก่าพี่น้อง คนเศร้าไข่ไหมเนาะหายกับคนตายแล้วฟื้นเนาะ กินหยังก็แซ่บบัดนี้ สดน้ำสดน้ำ หลายคนถามว่าทำไม มาขายของคือบ่ให้แฟนมานำ สงสารลูกค่ะ บ่อยากให้ลูกมาตากแดดค่ะพี่น้องให้แฟนแกดูแลลูกอยู่บ้านดีกว่า เรา เราเหนื่อยแค่ไหนเราก็ทนได้นะคะแต่เวลาลูกเราไม่สบายเนี่ย เราปวดใจนี่เราทนแทบไม่ได้นะคะเพื่อนๆเจ้าเป็นคือข่อยบ่ ข่อยเมื่อยใจสิขาดข่อยทนได้เด้ แต่เวลาลูกข่อยบ่สำบายเนี่ยข่อยทิ่มทุกอย่างเลยนะข่อยบ่เอาหยังจักอย่างเลย ข่อยอีโตนลูกข่อยย้านลูกข่อยไข้อะ
มีอะไรขายบ้างเอ่ย
พรุ่งนี้ว่าจะทำห่อหมกที่เราชอบอยู่
โอ้ย
เพราะว่าแมงลักมันโตแล้ว
อ๋อ
อืม แต่วันนี้ไม่ได้ทำ <laughs> ลูกค้าลูกค้ามาแล้วไปกันเด้อพี่น้อง จุ๊บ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 บ๊ายบาย